กินเลยลูกกินเลย
ทำไมผมกับน้องถึงไม่เคยได้เลือกก่อนเลยอะครับ
เอา ก็แม่บอกแล้วไงว่าพี่เมย์อ่ะเขาเป็นพี่สาวคนโต นี่เหลืออีกตั้งสองจานก็เลือกสิ
ครับ
สุกัสเลือกก่อนเลยลูกเอาไหนเอานี่เหรอ อ่ะเอาไปเลยลูก เป็นไงน่ากินไหมลูก
นี่ผมกับน้องกินมาม่ามาหลายวันแล้วนะครับแม่
ก็พวกหนูสองคนดวงไม่ดีเองจะมาโทษแม่ก็ไม่ได้นะลูก
ผมเห็นนะครับว่าแม่คุยกับพี่เมย์ว่าอะไร
อะไรแม่ไม่ได้คุยอะไรสักหน่อย
ใช่
แม่ลำเอียงรักพี่กับน้องไม่เท่ากัน
หนูเมย์ลูกมื้อนี้หนูต้องเลือกจานนี้เท่านั้นนะลูกนี่เดี๋ยวแม่จะเปิดให้ดู
โอ้โห คุณแม่ มีแต่อะไรที่น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ หอมมาก ได้
ต้องเลือกจานนี้เท่านั้น
โอเค
ไปกันเถอะสุกัส
มันก็ไม่มีอะไรหรอกลูกแค่แม่กับพี่เมย์อ่ะคุยกันเฉยๆว่าอาหารมื้อนี้มีอะไรให้พวกเรากินบ้าง
ใช่ค่ะคุณแม่ ซูกัสกับน้องไทม์น่ะ เข้าใจผิดแล้ว
อ่ะรีบกินข้าวซะสิจะได้มีแรงไปทำงานต่อ กินแล้วสุกัสลูก กินเลย อร่อย
สปาเกตตี้
เมย์ลูกกินข้าวเสร็จแล้วนี่จ้ะ ของว่างต่อ
อุ้ยคุณแม่ขอบคุณนะคะ คุณแม่รู้ได้ไงว่าหนูชอบขนม
ผมขออันนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้เป็นเด็กอยู่กินแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวฟันผุกินมาม่าต่อไป
ครับ
เมย์ลูกเหมือนแม่ตอนสาวๆเด้เลย
สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้แม่ก็สวย
มันต้องอย่างนี้สิลูกดูไว้นี่ต้องแบบนี้แต่งตัวนี่มันต้องแบบนี้ เออสุกัสสุกัสมานี่หน่อยลูก
อะไรคะแม่
เอาอันนี้ไปเก็บให้แม่หน่อยหลังบ้าน อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเก่งมาก <laughs> พระเอกหล่อมากเลย
จริงค่ะคุณแม่
ถ้าจะหาผู้ชายเนี่ยต้องแบบนี้นะลูก
ได้เลยค่ะ เราจะไปซื้อของ
แม่ครับทำไมพี่เมย์ถึงไม่ช่วยทำงานบ้านเลยครับ
ทำไมจะไม่ทำล่ะนี่ทำงานในมือถืออยู่นี่ไงเสร็จหรือยังลูก
ยังเลยค่ะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วแหละ
ยังไม่เสร็จเห็นไหมลูก
ครับ
ขยันมากสุกัสตรงนั้นด้วยลูกตรงนั้นด้วยมันมีรอยเท้าลูก นั่นแหละนั่นแหละลูก ทำตรงนั้นด้วยลูกตรงนั้นด้วยมีฝุ่นตรงนั้นอะโอเค
แม่ลำเอียงรักพี่เมย์มากกว่าพวกเรา ใช่ค่ะ พี่จะหนีออกจากบ้านสุกัสจะไปกับพี่ไหม ใช่ค่ะ โอเคงั้นเราไปเก็บเสื้อผ้ากัน ไปสุกัสพอแล้ว เร็วปิดกระเป๋า ไปหันหลังเร็ว เดี๋ยวเอางูไปด้วยนะ
เม เมลูกพอจะเห็นสุกัสกับทามบ้างไหมพอดีว่าแม่เดินหารอบบ้านเราไม่เจอเลยเนี่ย
เมย์ไม่เห็นเลยอะค่ะแม่
แม่ว่าจะใช้ล้างจานสักหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรเล่นเกมอะไรอยู่ลูก
ดีค่ะ
โอ้ ย ว่างๆโหลดให้แม่เลยนะลูกนะนี
ได้เลยค่ะได้เลยเดี๋ยวเมย์เล่นกันกันหมดละ
่ มันเล่นยังไงลูกมันเล่นยังไง
นี่แม่เราต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเราแพ้แล้วเนี่ยเราต้องทำอย่างนี้
หรอถ้าชนะเราจะได้อะไรอะลูก
ไม่ได้อะไรเราได้เล่นเฉยๆแม่
ไปกันเถอะสุกัส
เอ้านี่ไทม์กับสุกัสเนี่ย มาเล่นอะไรกันแถวนี้
เอ้าสวัสดีครับลุงศักดิ์
สวัสดีจ้าไทม์พาน้องออกมาเล่นข้างนอกทำไมลูกแล้วแม่ไปไหนล่ะ
แม่เขาไม่รักพวกผมแล้วเขารักแต่พี่เมย์
เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นไปล่ะ มีอะไรก็เล่าให้ลุงฟังได้นะ
ผมกับน้องทนไม่ไหวแล้วแม่เขาลำเอียงดูแลแต่พี่เมย์คนเดียว
นี่สองคนหนีออกจากบ้านเหรอ
ใช่ครับผมอยากไปอยู่ที่อื่นผมไม่อยากอยู่บ้านนี้แล้ว
นี่พวกหนูยังเด็กอยู่นะจะไปอยู่ไหนกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไหนเรื่องเป็นยังไงเล่าให้ลุงฟังหน่อยสิ
ครับ แม่เขาอ่ะเขาชอบลำเอียงอ่ะครับเขาชอบดูแลแต่พี่เมย์คนเดียวแบบ เวลาทำงานบ้านเขาก็จะให้พี่เมย์นั่งดูซีรีส์อะครับ แล้วให้พวกผมไปทำงานบ้านอยู่สองคน
ทามันพาน้องไปเล่นที่ไหนเดี๋ยวฮะนี่มันก็มืดค่ำแล้วนะเมย์
หนูว่านะ น้องน่าจะพากันไปเล่นกับเพื่อนข้างบ้านนี่แหละแม่ เดี๋ยวก็คงกลับแล้วมั้ง
คอยดูนะถ้ากลับมานะจะฟาดให้ตูดลายให้ดูเลย
นั่นไงคะแม่ มาแล้วค่ะ
ทิพย์ฉันพาลูกเธอมาส่งแล้วนะ
ถามสุกัสมานี่แอบไปหนีเที่ยวที่ไหนกันมา ทำไมถึงไม่บอกแม่แล้วนี่กระเป๋าอะไรเนี่ย เสื้อผ้า
นี่ลูกเธอหนีออกจากบ้านนะทิพย์
หนีออกจากบ้าน ทำไมทำแบบนี้ล่ะไทม์
แม่ลำเอียง แม่รักพี่เมย์มากกว่าผมกับน้อง
ทำไมเธอรักลูกไม่เท่ากันล่ะทิพย์ถ้าไทม์เล่าให้ฉันฟังหมดแล้วนะ
ก็ หมอดูบอกฉันมาว่าพี่สาวคนโตเนี่ยจะนำโชคลาภมาให้ฉัน ฉันก็ต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีนะสิ
หมอดูคนไหนเหรอ
เอาก็เจออนลางทรงจิ้งจอกเก้าหางที่สำนักเขาเนี่ยมาเปิดหน้าหมู่บ้านเรานี่เอง
โถทิพย์เธอไม่รู้ข่าวเลยเหรอเขาเพิ่งโดนจับไปข้อหาหลอกลวงคน
จริงเหรอลุงศักดิ์
จริงสิฉันจะโกหกเธอทำไม ทิพย์เธอนี่มันงมงายจริงนะ ถ้าลูกเธอหายอ่ะเธอจะไม่เสียใจเลยเหรอ
เสียใจสิฉันก็รักลูกทุกคนเท่ากันหมดทั้งนั้นแหละ
ต่อไปอ่ะก็อย่าทำแบบนี้อีกนะ
จ้ะฉันเข้าใจแล้ว มานี่มาลูกมา ซูการ์ดไทม์แม่ต้องขอโทษด้วยนะลูกที่แม่ไปเชื่อไอ้หมอดูนั่นจนทำให้พวกหนูสองคนเข้าใจแม่ผิดไป ต่อไปแม่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วเข้าบ้านเรานะลูกนะ
ครับ
ไปลูกไป เข้าบ้านเรากัน ขอบคุณนะลูกนะ
จ้าไม่เป็นไร